สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่วิถีประชารัฐค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปคลุกคลีกับโครงการประชารัฐ ภายใต้นโยบายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตามแนวทางประชารัฐกันค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยเรามีภารกิจก็คือมาตามหาโครงการประชารัฐที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นโครงการอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ไหนๆเรามาถึงอำเภอพบพระทั้งทีทรายขออนุญาตนะคะ เป็นไกด์พาคุณผู้ชมท่องเที่ยว ชมความสวยงามของที่นี่กัน รับรองเลยนะคะว่าคุณผู้ชมจะต้องชอบแน่นอนค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว วันนี้ทรายมีรถมา เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันขึ้นรถมาเลยค่ะ อำเภอพบพระเป็นอำเภอเล็กๆ อยู่ในจังหวัดตากนะคะ ต้นกำเนิดแม่น้ำเมย อยู่ติดกับประเทศเมียนมา ดินแดนบนภูเขาที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสวยๆ และแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย อาทิ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นน้ำตกขนาดใหญ่เลยค่ะ โดยมีทั้งหมดมากถึง 97 ชั้น และที่สำคัญน้ำที่น้ำตกแห่งนี้มีตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ช่วงที่สวยที่สุดจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม โดยผู้สูงอายุก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ เพราะว่าเส้นทางนั้นสามารถเดินได้อย่างสะดวกเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอพบพระที่ทรายพามาวันนี้ ต้องบอกว่าทั้งธรรมชาติทั้งบรรยากาศ สวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราชมสถานที่ท่องเที่ยวกันพอหอมปากหอมคอก่อน เพราะเดี๋ยวทรายจะพาคุณผู้ชมไปต่อค่ะ เพื่อที่จะไปตามหาโครงการประชารัฐที่ประสบความสำเร็จของที่นี่กัน แต่ก่อนที่เราจะไปคงต้องแวะหาปั๊มน้ำมันกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันใกล้จะหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าที่อำเภอพบพระที่นี่จะมีปั๊มน้ำมันที่ดีมีคุณภาพหรือเปล่า เราต้องไปตามหากันค่ะ
พอครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เติมน้ำมันดีเซลเท่าไหร่ดีครับ
เอาเต็มถังเลยค่ะ
ได้ครับ กรุณาเปิดฝาถังด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ 1,000 บาทครับ
นี่เลยค่ะ 1,000 บาท ได้น้ำด้วยเหรอคะ
ครับ
ว้าว ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ช่วงภารกิจพิชิตฝัน
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็ได้มีโอกาสมาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชน ของกองทุนหมู่บ้านบ้านร่มเกล้าสหมิตรแล้วนะคะ ต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยล่ะค่ะ การบริการก็ดีการต้อนรับก็อบอุ่น นี่แหละค่ะ คือโครงการวิถีประชารัฐที่เรากำลังตามหากัน แต่กว่ากองทุนนี้เขาจะประสบความสำเร็จ เขาจะมีเคล็ดลับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีวันนี้ทรายอยากจะมาหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับโครงการปั๊มน้ำมันของกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชน ของกองทุนหมู่บ้านบ้านร่มเกล้าสหมิตรแห่งนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าทรายจะไปหาข้อมูลได้จากท่านไหนอะคะ
พอดีเลยครับผมเป็นประธานกองทุนบ้านร่มเกล้าสหมิตรที่นี่ครับที่ของปั๊มน้ำมันครับ
ว้าวโชคดีจังเลยค่ะ วันนี้ค่ะเป็นหนึ่งในภารกิจที่ทรายต้องมาทำก็คือ หาโครงการวิถีประชารัฐที่ประสบความสำเร็จในชุมชนแห่งนี้ แล้วต้องบอกว่าปั๊มน้ำมันที่นี่ค่ะน่าประทับใจมากๆ อยากจะสอบถามข้อมูลจากพี่เลยค่ะว่าโครงการปั๊มน้ำมันแห่งนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็สืบเนื่องจากเมื่อปี 2559
ค่ะ
ครับรัฐบาลมีนโยบาย ผ่านมาทางกองทุนหมู่บ้านให้มีโครงการประชารัฐ
ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นธุรกิจของกองทุนหมู่บ้านครับก็เลยเป็นจุดเริ่มของโครงการปั๊มน้ำมันเพื่อชุมชนบ้านร่มเกล้าสหมิตรที่นี่ครับ
ค่ะแล้วในเรื่องแนวคิดของการสร้างปั๊มน้ำมันแห่งนี้ขึ้นมาล่ะคะเรามีแนวคิดยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับคนในชุมชนที่นี่พร้อมกับสมาชิก
ค่ะ
ส่วนใหญ่อะเขาจะมีอาชีพเกษตรกรครับ
อืม
แล้วเขาต้องพึ่งพาน้ำมันเป็นวัตถุดิบ
ปัจจัยหลักในการดำเนินงานใช่ไหมคะทั้งขนส่งทั้งเครื่องจักรอะไรต่างๆอ๋อ
เป็นปัจจัยหลัก ใช่ใช่ครับ ทั้งขนส่ง ใช่ใช่ครับทั้งรถน้ำทั้งอะไรประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ
แล้วละแวกนี้ก็ไม่มีปั๊มน้ำมันที่ใกล้
อ๋อ
เราต้องวิ่งออกไปเติมน้ำมันประมาณสัก ไปกลับ30กว่าโล
โอ้โฮไกลอยู่
ประมาณนี้ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า อาจจะต้องมีปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะบริการคนในชุมชนที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ละแวกใกล้เคียง
อืมแล้วเรื่องราคาของที่นี่ล่ะคะ
ครับ
ปรับแพงกว่าถูกกว่าข้างนอกยังไงบ้าง
เรา ให้ราคาน้ำมันเป็นไปตามกลไกตลาดเหมือนรัฐบาลเลยครับ
อ๋อคือถ้าประกาศลดก็ลด
ร ลดเราไม่ได้กังวลว่าเรามีน้ำมันในสต็อกเท่าไรเราจะต้องขาดทุนไหม
อืม ใช่ๆ
ครับอันนี้คือไม่ใช่ประเด็นหลัก
อ๋อ
ครับอันนี้เป็นกิจการของชุมชน
ค่ะ
ครับผมเราอยากให้สมาชิกที่ใช้บริการตรงนี้ ได้
ได้ประโยชน์
ความยุติธรรมได้ประโยชน์ได้คุ้มค่ากับเขาด้วยครับผม
อืม ค่ะแล้วพูดถึงชาวบ้านในชุมชนบ้างค่ะเขามีส่วนร่วมยังไงกับปั๊มน้ำมันนี้บ้างคะ
แรกๆที่เราเปิดปั๊มเนี่ยเราให้สมาชิกกับคนในชุมชนเนี่ยเขาสามารถมาร่วมทุนกับเราได้
อืม
ครับผม คือคนที่สนใจคนที่มั่นใจว่ากองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
จะไปได้คุณมาร่วมทุนได้
อ๋อ
ครับ
แล้วพอโครงการปั๊มน้ำมันแห่งนี้เกิดขึ้นมาแล้วสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับครับเดี๋ยวนี้เรามีพนักงานทั้งหมด9คน
เป็นคนในชุมชนเนาะอ๋อค่ะ
ใช่ครับผม เรามีเราต้องจ่ายค่าจ้างเดือนหนึ่งประมาณสัก6-7หมื่น
โอ้แสดงว่าปั๊มน้ำมันนี้ผลประกอบการดี
ครับ อ่า
<chuckles>
ก็ดีดีน่าพอใจครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเกินกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำครับ
อืม
เราคืน กำไรสุทธิ
ค่ะ
เราสมมุติว่าเรามีผลประกอบการ1ล้าน คือหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ค่ะ
อันนี้สมมุตินะครับ
อืม
เราก็จะคืนให้ผู้ที่ถือหุ้นกับเรา30%ของเงิน
โอ้โฮ
เงิน1ล้าน
ค่ะ
ครับแล้วก็ผู้ใช้บริการน้ำมันเราจะมีสมุดเล่มเล็กๆให้เขาบันทึกว่าเขาเติมกับเราเท่าไร
อา ค่ะ
สิ้นปีมาเราก็จะปันผลให้เขาตามนั้น
โอ้โฮคือนอกจากได้น้ำมันที่ดีมีคุณภาพยังได้เงินปันผลอีกด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วนอกจากที่เรามีโครงการปั๊มน้ำมันของกองทุนหมู่บ้านแล้ว
ครับ
เรายังมีโครงการอะไรอื่นๆอีกไหมคะที่ดำเนินการภายใต้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง
ครับเรามีร้านค้าประชารัฐ
ค่ะ
ครับที่ คนในชุมชนสามารถมาใช้บริการได้
อืม
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือภารกิจพิชิตฝันกับโครงการปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชนที่กว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจความสามัคคีและวางแผนทำงานกันเป็นทีมด้วยถึงจะประสบความสำเร็จค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับโครงการปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชนของกองทุนหมู่บ้านบ้านร่มเกล้าสหมิตรแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปั๊มน้ำมันธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะแต่ที่นี่ยังถือได้ว่าเป็นโอกาสให้กับคนในชุมชนได้เข้าถึงสินค้าราคาถูกแต่มีคุณภาพกับร้านค้าประชารัฐและยังเป็นแหล่งในการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนในชุมชนชนิดที่เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้ในช่วงสานฝันประชารัฐค่ะ
ช่วงสานฝันประชารัฐ
นางสาวนันทิการพิทยาแก้วกล้าหรือพี่เมย์เดิมเคยประกอบอาชีพที่มีความมั่นคงรายได้ดีแต่วันดีคืนดีด้วยอาการเจ็บป่วยของตนเองจึงทำให้ไม่สามารถประกอบอาชีพเดิมนั้นได้จำเป็นต้องลาออกขาดรายได้ไม่มีงานไม่มีอาชีพต้องพึ่งพาพ่อแม่ทำให้ประสบปัญหาทางด้านการเงินมาเป็นปีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้วิถีประชารัฐมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่อยากจะบอกต่อสู่สังคมนะคะนั่นก็คือเรื่องราวของการที่สามารถพลิกชีวิตของคนคนหนึ่งให้กลับมามีโอกาสที่ดีขึ้นอีกครั้งค่ะซึ่งตอนนี้ทรายก็อยู่กับพี่เมย์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่เมย์ค่ะอยากทราบว่าชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าก่อนที่เราจะเข้ามาทำโครงการแห่งนี้ค่ะเรามีวิถีชีวิตหรือมีปัญหายังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาที่โครงการนี้ใช่ไหมคะคือตัวเองก็กำลังตกงานค่ะในช่วงนั้นต้องบอกเลยว่าชีวิตแย่มากๆค่ะ
หลังจากที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการประชารัฐแล้วค่ะมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ครอบครัวของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมากค่ะชีวิตมีความสุขมากขึ้นเพราะมีรายได้ประจำเพื่อเอามาใช้ในใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็มีเงินเก็บค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเมย์เองก็มีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ลูกแล้วก็ใกล้ครอบครัวค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องไปหางานทำที่อื่น
ใช่ค่ะ
และอยากให้พี่เมย์เป็นตัวแทนของคนในชุมชนค่ะว่าชุมชนเราได้ประโยชน์อะไรบ้างจากการที่โครงการประชารัฐประสบความสำเร็จค่ะ
หมู่บ้านแล้วก็ชุมชนนะคะมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ ที่สำคัญก็คือคนในชุมชนคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะมีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะมีจุดบริการเติมน้ำมันแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการที่ใกล้บ้านราคาถูกแล้วก็ย่อมเยาค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะพี่เมย์มีอะไรอยากจะบอกถึงโครงการประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านค่ะเชิญค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้กองทุนหมู่บ้านนะคะ นำโครงการดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรานะคะเพื่อที่หมู่บ้านของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นโครงการที่สร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ค่ะ
งั้นสำหรับวันนี้ค่ะทรายต้องขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับร้านค้าสวัสดิการนะคะก็เป็นประโยชน์มากเลยค่ะสำหรับประชาชนทุกคนนะคะก็ทำให้ประชาชนนะคะสามารถเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ
โอ้ดีมากเลยครับอย่างหนึ่งมันสะดวกกว่า และก็สบายกว่าลดในการต้นทุนของการเกษตรกรด้วยครับ
โครงการประชารัฐที่ดำเนินการมาโดยประชาชนของหมู่บ้านร่มเกล้าสหมิตรเนี่ยครับได้มีอาชีพเสริมสำหรับคนในชุมชน แล้วก็คน บริเวณรอบข้างก็มาค้ามาขาย ในช่วงของที่มีงานเทศกาลมีการท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายได้มีโอกาสเข้าถึง
แนวทางในการช่วยเหลือของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านนะคะสำนักงานกองทุนหมู่บ้านสาขานะคะ เรา มีหน้าที่หลักในการให้การสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านค่ะ โดยเรายึดหลักความมีส่วนร่วมการคิดเองทำเองของชุมชนนะคะ เราให้อิสระทางความคิดของกองทุนหมู่บ้านนะคะ ได้มีส่วนร่วมคิดและจัดทำโครงการขึ้นมาเองค่ะ โดยเราเนี่ยเป็นเพียงส่วนในการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแก่กองทุนค่ะ ชุมชนได้รับประโยชน์จากโครงการอย่างเช่นนะคะ ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพราคาถูก ลดรายจ่ายสร้างรายได้นะคะ พัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนนะคะ
คุณผู้ชมคะความสำเร็จของโครงการปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชน ของกองทุนหมู่บ้านบ้านร่มเกล้าสหมิตรแห่งนี้ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะคะ พวกเขาต้องอาศัยการบริการที่ดี การบริหารงานที่มีคุณภาพ จึงทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ และสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและสมาชิกได้ พวกเขาจะมีเทคนิคอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปล้วงเคล็ดลับกันในช่วงเกล็ดความรู้สู่ความยั่งยืนค่ะ
ช่วง เกร็ดความรู้สู่ความยั่งยืน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราจะมาล้วงเคล็ดลับความสำเร็จของโครงการปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชนของกองทุนหมู่บ้านบ้านร่มเกล้าสหมิตรแห่งนี้ค่ะโครงการของเราเรามีเทคนิคยังไงในการสร้างยอดขายหรือว่าการบริหารงานให้ประสบความสำเร็จค่ะ
เราเอาชุมชนเอาสมาชิกเป็นที่ตั้ง ครับแล้วเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ย ไม่มีอะไรยากเลยครับเราแค่ ต้องการทำสิ่งที่ชุมชน จะได้รับผลประโยชน์
เจออุปสรรคมากน้อยแค่ไหนคะแล้วเราแก้ปัญหายังไงบ้าง
เริ่มแรกใหม่ๆเราก็อาจจะมีเรื่องยอดขายที่ไม่ค่อยดีนัก
ค่ะ
ครับแล้วก็ระบบ การหมุนเงินที่เรายังไม่มีสภาพคล่องที่ดีเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะพัฒนาบุคลากรของเราเอง ด้วยการอาจจะเพิ่มเวลาขายบ้างหรือว่าอาจอบรมพนักงานให้มีการพูดจาที่สุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะให้มีใจรักงานบริการ
ใช่ครับด้านยอดขายเนี่ยพอเราปรับ ของเราดีที่สุดแล้วเนี่ยสมาชิกเขาก็จะเห็นคุณภาพของเราเอง
รายได้ของเราเป็นยังไงบ้างคะพึงพอใจไหม
ถ้าบอกว่าพึงพอใจไหมเนี่ยมันก็มากกว่าที่เราพึงพอใจครับ
ค่ะ
ครับเป็นเพราะว่าเราเอาชุมชนไปที่ตั้งมันก็เลยเกิด รายได้ที่สามารถกระจายกลับไปหาชุมชนได้อีก
แล้วหลังจากนี้ค่ะเรามีแนวทางในการต่อยอดโครงการของเรายังไงบ้างคะ
ก็เหมือนข้อหนึ่งที่ผมพูดมาคือไม่ว่าโครงการประชารัฐจะต่อยอดแบบไหนก็คือเราก็จะเอาเป้าหมายเป็นชุมชน เป็นที่ตั้งเหมือนเดิมครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ชุมชนอยู่ได้เนี่ยโครงการต้องอยู่ได้หรือว่าโครงการอยู่ได้เนี่ยชุมชนก็ต้องอยู่ได้
แล้วสุดท้ายนี้ค่ะพี่มีอะไรอยากจะฝากถึงกองทุนหมู่บ้านอื่นๆที่อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกองทุนเราบ้างเชิญค่ะ
ครับ ก็กองทุนอื่นคิดเหมือนกองทุนหมู่บ้านร่มเกล้าสหมิตรคือมันเป็นงานเพื่อชุมชนครับก็อยากให้คิดถึงชุมชนเยอะๆถ้าเราคิดถึงชุมชนก่อนเนี่ย คิดว่าชุมชนก็คงจะคิดถึงเราแล้วก็มันก็จะไปเป็นคู่จะไปด้วยกันได้อะครับ
งั้นสำหรับวันนี้ค่ะทรายต้องขอบคุณคุณพี่อธิวัฒน์มากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับภาพความสำเร็จของกองทุนหมู่บ้านกับโครงการปั๊มน้ำมันกองทุนหมู่บ้านเพื่อชุมชนของกองทุนหมู่บ้านบ้านร่มเกล้าสหมิตรตามแนวทางประชารัฐต้องบอกว่าที่นี่นอกจากจะเป็นปั๊มน้ำมันเพื่อชุมชนแล้วนะคะยังเป็นรากฐานสำคัญของชุมชนและเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วยสำหรับวันนี้เวลารายการหมดลงแล้วค่ะครั้งหน้าวิถีประชารัฐจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนจังหวัดอะไรและโครงการอะไรติดตามได้ในวันและเวลาดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ